สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโหวตนักแข่งหนึ่งหนึ่งครับในทัวร์ เอ ไอ ซี นะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเทศไหนก่อนกันดีครับมันเริ่มมันที่เวียดนามก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับนี่ครับไซงอนแพนทอมครับทีมแรกก็คือทีมแชมป์นะครับ โอ้โหแล้วก็ เอฟ พี ที ครับทีมรองแชมป์นะครับนี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วัน เอส ครับครับก็คือ วี จี เอ็ม เก่านะครับ แล้วก็นี่นะครับ ดี ที ที ครับโอ้โหตึงจัดแล้วก็นี่นะครับอาคาเซียครับนี่ครับทีมทีมอันดับห้านะครับ ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ เอส เอช นี่มันต้องลงชื่อเขาใช้ก่อนเหรอเพื่อนโอเคเฟสนะครับนี่ได้มาแล้วครับ นี่นะครับ เรามาโหวตจากทีมอันดับห้าก่อนนะครับ ใครอาคาเซียนะครับอูทรายทรายเอ็ดครูตัสมาอันดับสูงๆก่อนเลยครับทุกคนยืนยันนะครับนี่แล้วก็ ดี ที ที นะครับไคสะนะครับ อัญญา ตันอัน อาระดักไน เอช เค เค นะครับโหวตให้ใครโหวตให้โนแลนครับโนแลนนะครับ นี่โนแลนไป คนเยอะสุดครับเน้นเยอะมาริสแน่เลยว่ะทีมนี้ว่าแล้ว <laughs> มาริสมาริสก็มาริสคู่แข่งนูนูของเราครับ เอฟ พี ที ครับ มีแบเกหุยหงบีท็อกยูตันนะครับชายนะครับหุยหงหุยหงน่าจะตึงนะครับหุยหงมาหุยหงถูกผิดค่อยว่ากันนะครับ นี่นะครับ จี ซี เอส อันดับหนึ่งที่ได้แชมป์มาครั้งทัวร์แรกนะครับ ก็คือแฟตบูฟนะครับก็คือยูเสียงไหนลูแฟตจานนะครับ แล้วก็เจิ้นเจอนะครับเวเจอร์เวเจออย่างเงี้ยกว่าอย่างเงี้ยจ่ากว่ากาก็คือเราอะเป้าหมายชัดเจนนะครับไหนลู่อะเป็น ที เอ็น ซี นะครับ รอดูนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยครับไหนลู่ก็ บี เอ็ม จี บานมือเกมมิ่งนะครับโอ้โหยันหยานมาจัดนะครับทุกคนยันหยานยะอูสตาร์จูนไข่ม็อบแนวไม่ใช่นะครับ บี เอ็ม จี แนวนะครับ ยื่นเยื่อนนะครับ คืออ้ายนะครับ ยื่นเยื่อนไปทุกคนมาดี เอช เค เอ ฮ่องกง Attitude นะครับมีอาฟงนะครับ เอ็น เค ลุนลุนนะครับ เควินซีซีเฮาอันอันแล้วก็ให้ใครดีครับ เอ็น เค เหรอ เอ็น เค ดี เอ็น เค ดีเน้นโหวตโหวตอันนี้เยอะเพื่อนวันนะครับวันนะครับนี่ทีมโค้ชสวยนะครับของ จี ซี เอส ครับลีดูทีลินโอ้โหทีลินป่าของ บี อาร์ โอ เก่านะครับทูระกุนจีอาเบา เอช เค อาเบาเก่านะครับ ยันปูนะครับ ใจชอบทีลินนะครับทูล่าผมไม่รู้จักอะเพื่อน ผมเชียร์ทีลินนะครับเพื่อนผมชอบทีลิน ไม่เอ้ยใช่ทีลินคนเดียวกันกับทีมโบป่าวะไม่น่าใช่นะดูหน้าเอ้ยหรือว่าใช่ป่าวะเพื่อน นี่นะครับ เอ็น เค นะครับ ลิดิกโอ้โห ปิกาซิน จือรุยมิตาเซียวลินโอ้เซียวลินเยอะจัดเซียวลินดิเพื่อนอ่า เดี๋ยวไทยไทยเราขออันสุดท้ายนะเพื่อนนี่อินโดนะครับ ฟลาวา ดี ไอ วาย ไซรักโกโจไม่ใช่ครับโกโรอาปิป ดามดัมฮา ดัมมาดัมมา อันนี้ผมไม่รู้จักครับขอเน้นหน้าโหดๆนะครับฟลาวาครับ เอฟ ซี ครับฟลาวา มาแล้วครับ อาร์ พี แอล นะครับเริ่มจากไฮด้าก่อนนะครับทุกคน ก็คือ เจ ได พี เจ จักรพรรดิ กันแซดเนี่ยกันแซดดาลุนะครับ โอ้โหเนี่ยก็คือเรียกตามชื่อพี่ปอซ่านะครับดาลุดาลุกันแซดอย่างเงี้ยโอ้โห บูเจมมาว่าเฮ้ย เฮ้ยที่พี่พี่วินซี่โหวตก็คือจริงอ่ะพี่วินโหวตจริงเฮ้ยผมบูเจมมา โอ้พี่ โอ้มาดี <laughs> มาดีเฮ้ย ฟูเซนนะครับ กัปตันโทนี่ไอรอนแมนนะครับดีดีเดล่านะครับก็คือซินเดอเรลล่าเก่าครับกัปตันชาร์ครับ ก็คือ เอ็น ที เอส ซี ไม่ใช่ครับแอดเอิร์ธนะครับก็แกสี่ไปก็ดีชายแม็กครับ ชาร์กว่ะ เฮ้ยชาร์กก็โหวตจริงจังอยากใจอยากโหวตให้โทนี่ว่ะ โอ้โห โอ้แอดเอิร์ธเจอเจออันนั้นก็เหมาะนะเจอ เอ็น ที เอ็น ซี อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาใครดีวะ ชาร์กเอ้ยชาร์กก็คนโหวตเยอะเลยว่ะโทนี่ไป นี่ฝาแฝด เอ็น ที เอ็น ซี อ่ะเอ้า ใครดีวะเฮ้ย อัน โอ้โทนี่ดีกว่าเว้ยมาแหวก มานะครับ อี เอ อารีนากับตัดปิคุนะครับแล้วก็ คิว คิว สรายุทธชัยคำดีนะครับไม่ใช่นะครับสรายุทธเจ้าบอลนะครับก็เอ็นแบงนะครับเทพหาเทพดีแกนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ผู้จัดการกับสำรองครับอิมอิมก็คือน่าจะเจ้าพ่อสรายุทธก็คือไว้ชนกับนายลู่ครับนะครับมาวันนี้มัน meta offlane ไหมเพื่อนเจ้า เอฟ เอ็ม วี พี ของ อาร์ พี แอล เรานะครับเพื่อน มาแล้วครับ ที แอล เอ็น ไอปอน Pro เอ็น ที เอ็น แซด มาแน่ เอ็น ที เอ็น แซด ผมโหวตชัวร์เดี๋ยวเขาดูก่อนพี่โอมพี่โอมพันหนึ่งร้อยพี่โอมผมว่าน่าเฮ้ยเจ้ามอนโอ้โห เนี่ยแคทซาตานนะโอ้โห carry คนใหม่นะครับเป็นแคทิงินะครับโอ้โหสำรองครับแคทิงินะครับแล้วก็เอ็นสยามนะครับโอ้โหอ่านถูกผิดโทษกันนะครับเพื่อนในนี้น่าจะผู้จัดการนะครับโอ้โหใจผมอะอยากลองเชิงแคทซาตานเนี่ยคนโหวตน้อยไม่น่าได้ครับแบบใจผมชอบพี่โอมครับผมเชียร์ บี อาร์ ยู พี่ดีฟ็อกเซนอยู่ครับตอนนั้นนะแล้วก็ตามมาจาก ตามมาจาก บี อาร์ ยู มาตามถึงทารอนนะครับดีฟ็อกเซนแต่ว่าคู่มันมันหยุดโลกอ่ะขอให้จับเจอสักทีนะครับแฟตวูฟในลูกอ่ะแฟตไม่ใช่แฟตวูฟที่เอ็นทานทีเอ็นซีนะครับ อันนี้คืออยากอยากชมว่าเขาจะเล่นกันแบบไหนกดเอโมจิอะไรกันไหมครับนี่ครับไปเลยครับเจ้าดอนครับ นี่นะครับเบคอนดำนะครับเบคอนดำมากี้นะครับคิมเซนเซนะครับเตาออกนะครับเตาเอ็กครับเอ็กโอเราครับอีลีทไมล่าบุปเป้นะครับโอ้โห เห็นใน Open Chat ว่าพี่คิมเซนเซบอกว่าโหวตให้อีเลสเลยอีเลสโหดอย่างเงี้ยผมโหวตให้เต้เลยเต้ว่าเอาแชมป์ให้ได้นะเต้เอาแชมป์โลกให้ได้นะพี่เต้ เต้เอาให้นะครับ นี่ก็คือผลโหวตทั้งหมดของผมนะครับโอ้โหดูดูกฎกติกาหน่อยนี่ก็คือทุกคนสามารถไปโหวตได้นะครับนี่นะครับตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้า เดือนนี้นะครับแล้วก็ Arena มีสีลีกนะครับ login ด้วยเฟซกับบัญชี Arena นะครับเนี่ยแข่งสิทธิ์โหวตหนึ่งทุนอย่างทีมนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กังฟูแพนด้าด้วยนะครับ ผิดพลาดอะไรขอก็ขออภัยให้ด้วยนะครับผม